เอกที่ถูกเทวดาแย่งทั้งเมียและทรัพย์สินไปไม่อาจลืมเลือนความแค้นครั้งนี้ได้เขาจะล้างแค้นต่อให้ขายวิญญาณให้ปีศาจก็ยอมสิ่งแรกที่เขาทำคือกลับไปหาชาวบ้านแล้วเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังยกเว้นเรื่องที่เขาโกงเงินและเผา community mall ทิ้งพอชาวบ้านรู้ถึงการมีตัวตนของเทวดาก็ลงขันกันเพื่อเตรียมกองทัพและไปเอาเงินตัวเองคืนมาคอยดูได้เทวดาพ่อจะสอยให้ร่วงภาพตัดมาที่ปราสาทของเทวดาในตอนแรกเจ้าหญิงคิดว่าตัวเองจะมีความสุขแต่ที่ไหนได้เทวดามีเมียอยู่แล้วเยอะแยะกระนั้นเจ้าหญิงก็ไม่อยากเลิกเพราะเทวดาเปย์เงินฉ่ำเหลือเกินก็เลยต้องอดทนเป็นเมียเทวดาพร้อมกับเมียอีกหลายสิบคนเอ๊ะผัวคะนอกหน้าต่างมีอะไรอ่ะไหนดูซิพอเทวดามองออกไปก็มองเห็นเอกในชุดเกราะทองคำเทวดาข้ามาล้างแค้นแล้วข้าจะเอาเงินของข้าเอ้ยของชาวบ้านคืนมาเทวดาเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะเยาะใส่เป็นเพียงแค่มนุษย์มีหรือจะสู้อิทธิฤทธิ์ของข้าได้ไม่ว่าเอกจะมีศาสตราวุธดีเพียงใดก็ไม่อาจทำอะไรเทวดาได้เลยเอกเอ้ยเล่นสนุกพอแล้วล่ะข้าจะปิดบัญชีเดี๋ยวนี้แล้วเทวดาก็ร่ายมนต์คาถาเสกน้ำท่วมใหญ่ให้พัดพากองทัพเอกลอยละลิ้วไปไกลแสนไกลแม้จะทุ่มสุดตัวแต่เอกก็ประสบความพ่ายแพ้ยับเยินแต่ดวงก็ยังไม่ถึงคาดมีฤาษีตาดำพาเอกไปรักษาที่กระท่อมของตัวเองเมื่อเอกได้สติก็เล่าเรื่องราวให้ฟังและฤาษีตาดำก็บอกว่าเจ้าทำอะไรเทวดาไม่ได้หรอกเพราะมันกลัวความตายมากมันเลยถอดหัวใจของตัวเองเก็บไว้ในกล่องตราบใดที่พันธนาการหัวใจมันไม่ได้มันก็จะเป็นอมตะเอกได้ยินดังนั้นแทนที่จะสิ้นหวังเขากลับเจอหนทางในการล้างแค้นถ้าเจ้าอยากล้างแค้นมากข้ามีวิธีแต่วิธีนี้ย้อนกลับไม่ได้แล้วนะข้าไม่มีอะไรจะเสียแล้วจัดมาเลยท่านฤาษีแล้วฤาษีก็ได้มอบผอบวิเศษให้กับเอกแล้วทันทีที่เอกเปิดผอบขึ้นเฮ้ยนี่มันถึงแม้เทวดาจะห้อมล้อมไปด้วยหญิงสาวมากมายแต่เขาก็เบื่อแล้วก็เซ็งมากใช่แล้วจะมีใครสักกี่คนเล่าที่รู้ว่าการมีอายุยืนยาวมันน่าเบื่อขนาดไหนเทวดาก็เลยต้องลงไปปั่นมนุษย์เล่นเพื่อความบันเทิงระหว่างที่เขามองออกไปนอกหน้าต่างบังเอิญเขาก็เจอหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้และดูเหมือนเธอจะป่วยเทวดาเลยพาหญิงสาวมารักษาตัวในปราสาทของตนเองเทวดาปฐมพยาบาลอย่างใกล้ชิดเป็นสาเหตุให้บรรดาเมียทั้งหลายเกิดความไม่พอใจในตัวหญิงสาวคนนี้ขอบคุณนะคะเทวดาที่ช่วยรักษาดิฉันไม่เป็นไรว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอดิฉันมีชื่อว่าเอริกาค่ะเอริกาเป็นหญิงสาวที่แปลกมากเพราะไม่ว่าเทวดาจะเสนอแก้วแหวนเงินทองสักแค่ไหนเอริกาก็ปฏิเสธไม่รับมีเพียงไมตรีจิตเท่านั้นที่เอริกาตอบสนองเทวดารู้สึกมีความสุขมากตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไม่โลภเพราะผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาก็หวังแต่ทรัพย์สินเงินทองของเขาทั้งนั้นยิ่งเทวดาสนิทกับเอริกามากเท่าไหร่บรรดาเมียทั้งหลายก็ยิ่งจับกลุ่มรวมตัวกันสร้างความเกลียดชังต่อเอมิกามากขึ้นเท่านั้นเป็นแค่คนมาทีหลังอย่าทำตัวมาเสอะเทียบเท่ากับพวกฉันสิยะใช่ใช่พวกเรามาก่อนต้องสั่งสอนให้รู้เรื่องแต่ยังไม่ทันจะเริ่มลงมืออะไรจู่ๆเอมิกาก็หยิบเหยือกน้ำมาลาดหัวตัวเองเคว้งจากกันให้แตกลงพื้นเสียงดังลั่นปราสาทนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านพี่คะจู่ๆเมียของท่านพี่ก็มารุมทำร้ายเอมิกาเอมิกาไม่เคยวัดรอยตีนพวกเขาเลยนะคะทำไมพวกเขาทำกับเอมิกาแบบนี้ด้วยความโมโหโทโส พวกเธอนี่เป็นเมียฉันแต่ยังอิจฉาริษยาคนที่ฉันไม่ได้พิศวาสอะไรด้วยเลย ไปออกไปจากปราสาทฉันได้หมด ด้วยเหตุนี้ทั้งเจ้าหญิงและเมียทุกคนจึงต้องขนข้าวของออกนอกปราสาทและกลับบ้านเกิดกับวังของตัวเองไป ท่านพี่คะน้องขอโทษ น้องไม่ได้ตั้งใจจะเป็นต้นเหตุให้ท่านพี่กับครอบครัวต้องแตกร้าว ไม่เป็นไรหรอกพี่ทำเพื่อความถูกต้อง และในปราสาทก็เหลือแค่เทวดากับเอริกาสองคน ทั้งคู่ดูมีความสุขกันมาก ทั้งสองใช้เวลาอยู่ร่วมกันและคุยกันเหมือนกับบนโลกนี้ไม่มีใครเหลือแล้ว และมันก็ก่อเกิดเป็นความรักก่อเกิดเป็นความรู้สึกทางจิตใจที่บริสุทธิ์เทวดารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ ฉันอยากอยู่กับเธอตลอดไปชึกไม่ทันตั้งตัว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก อะไรกันนี่ ฉันถูกทำร้ายได้ยังไงก็ฉันซ่อนหัวใจไว้แล้วนี่ หานี่อยู่ละคะที่รักโอ้โหดูมันจะเป็นของสำคัญของท่านนะคะ เทวดาตกใจมาก เอมิกา เธอเป็นใครเนี่ย เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง แกคงจำฉันไม่ได้สินะ กูนี่แหละไอ้เอกที่มึงทรยศไง มึงเอาทั้งเงินทั้งเมียกูไป กูถึงขั้นยอมสละความเป็นชายเพื่อมาล้างแค้นมึงเลยนะ ฮะ ไอ้เอกคนนั้นเนี่ยนะ ใช่แล้ว ผอบศักดิ์สิทธิ์ที่ฤาษีตาดำให้เอกเปิดนั้น คือผอบที่บรรจุอิทธิฤทธิ์เปลี่ยนให้ชายกลายเป็นหญิง ฮ่าฮ่าอย่าคิดว่าฉันจะให้แกไปสบายนะ ฉันจะเก็บแกไว้ทรมานเล่นให้สมกับความแค้นของฉัน เทวดารู้สึกบาดเจ็บที่ท้องมาก แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่เจ็บเท่ากับที่หัวใจ การได้อยู่กับเอมิกาทำให้เทวดามีความสุขเหลือเกิน มันเป็นความอบอุ่นที่เขาไม่เคยสัมผัสในชีวิตมาก่อน ใช่แล้ว นอกจากเขาจะไม่โกรธเอมิกา ไม่สิ เอก เขากลับทำตามเสียงหัวใจเรียกร้อง เดินออกตามหาเอกโดยที่ไม่รู้จุดหมายว่าเอกอยู่ไหน แต่ปราสาทก็ร้างได้ไม่นาน ทันใดนั้นฤาษีตาดำก็มาปรากฏตัวที่ปราสาท นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ข้าไม่ได้กลับมาที่นี่ ตั้งแต่ลูกชายทรยศและไล่ข้าออกไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ตอนนี้ข้าได้กลับมาเป็นใหญ่อีกครั้งหนึ่ง คุ้มค่าแล้วที่ข้าไปบอกพวกชาวบ้านให้ไล่เอกตอนสร้าง community วางแผนให้เผ่าพันธุ์ยักษ์ไปลักพาตัวเจ้าหญิง ทั้งหมดนี่ข้าต้องขอขอบคุณเจ้ามากเลยนะ แม่หมอแพมเป็นไปตามที่เจ้าพยากรณ์อนาคตทุกประการ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่ไหนมีความทุกข์ที่นั่นมีแม่หมอแพมค่ะ อย่าลืมนะคะ ทองคำ300 กิโลที่เราตกลงกันไว้ หากท่านได้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งตามคำทำนายของข้าไม่ลืมไม่ลืมว่าแต่ข้าเจอเจ้าก็หลายร้อยปีแล้วนะทำไมเจ้าไม่แก่ลงเลย บ้าจังเลยค่ะ มาถามเรื่องนี้กับสุภาพสตรีเสียมารยาท